เพื่อน กาน้ำร้อนที่บ้านเป็นอะไรไม่รู้ ใช้แล้วเหมือนโดนไฟดูดเลย
แล้วได้สังเกตหรือเปล่าว่ากาน้ำร้อนอะมีมอก แต่มอกก็มีหลายประเภทนะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู มา มาดูกัน เครื่องหมายมอก โดยหลักๆแล้วจะแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท เครื่องหมายแรกคือเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่สมอ.กำหนดมาตรฐานของผลิตภัณฑ์นั้นไว้ ซึ่งผู้ผลิตสามารถยื่นขอรับรองคุณภาพโดยสมัครใจ สอง เครื่องหมายมาตรฐานบังคับ เป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ที่กฎหมายกำหนดให้เป็นไปตามมาตรฐาน เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคและป้องกันความเสียหายอันก่อให้เกิดต่อผู้บริโภค สาม เครื่องหมายมาตรฐานเฉพาะด้านความปลอดภัย เป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยในการใช้งาน ซึ่งสำนักงานจะกำหนดมาตรฐานโดยเน้นเฉพาะเรื่องของความปลอดภัย สี่ เครื่องหมายมาตรฐานเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อม เป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติในการรักษาสิ่งแวดล้อม และเครื่องหมายที่ ห้า เครื่องหมายมาตรฐานเฉพาะด้านความเข้ากันได้ทางแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติของความเข้ากันได้ทางแม่เหล็กไฟฟ้า
เอ้า แล้วงี้เราจะนำไปปรับใช้กับการบริหารการศึกษาได้ไหม
ได้สิ เราสามารถนำการประกันคุณภาพไปใช้ในการบริหารการศึกษา โดยการประเมินสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษาได้อีกด้วย มันก็ยังมีแนวคิดอื่น เช่น ที คิว เอ็ม การบริหารคุณภาพโดยรวม คิว ซี คือการควบคุมคุณภาพ ไอ เอส โอ หรือองค์กรมาตรฐานสากล เอช เอ การพัฒนามาตรฐานโรงพยาบาลและการบริการสุขภาพ อย สำนักคณะกรรมการอาหารและยา System Approach วิธีการเชิงระบบ ซิป Model รูปแบบการประเมินแบบ ซี ไอ พี พี SWOT Analysis คือการวิเคราะห์องค์การแบบ SWOT พี ดี ซี เอ วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ ทีหลังอ่ะ จะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอ่ะ ก็ดูตามมอกให้ดีนะ
โอเค